สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็จะมีข่าวดีเอามาบอกเอามาลุ้นกันอีกแล้วนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่รอรับเงินประกันรายได้ที่ยังไม่ได้ยังค้างคากันมานั่นเองครับเราก็จะพาไปดูยอดจำนวนเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้รับการทยอยโอนในวันศุกร์ที่16มิถุนายน2566ที่จะถึงนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอันดับแรกเรามาดูกันที่ของเดือนตุลาคม 2565 นะครับเจ้าของสวนกรีดเองอยู่ที่ 39,358 รายเจ้าของสวนอย่างเดียว 4,186 รายกรีดอย่างเดียว 4,228 รายรวมทั้งหมดก็คือ 47,772 รายนั่นเองครับ มาต่อกันที่ของเดือนพฤศจิกายน 2565 เจ้าของสวนกรีดเอง 39,358 รายเจ้าของสวนอย่างเดียว 4,186 รายกรีดอย่างเดียว 4,228 รายรวมทั้งสิ้นก็เป็น 47,772 รายนั่นเองครับ ยอดในตารางที่จะบอกในต่อไปนี้ก็มีการบวกให้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2เดือนเลยทั้งเดือนตุลาคมทั้งเดือนพฤศจิกายนโดยคำนวณให้ทั้ง2เดือนไม่ต้องไปคูณ2แล้วนะครับแต่มีแค่ท่านมีปัญหาสงสัยหรือยอดเงินไม่ตรงก็ให้ติดต่อกับการยางแห่งประเทศไทยสาขาที่ตั้งสวนยางแปลงยางของท่านนั่นเองครับเราก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับเป็นยางทั้ง3ชนิดว่าท่านมีกี่ไร่ก็คูณเอาไม่ต้องคูณแล้วเพราะว่าคิดเป็นจำนวนให้กับพี่น้องแล้วตั้งแต่1ถึง10 1ถึง25ไร่นั่นเองครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ